Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะแฟนๆ Theory of Love ทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
เรามาอยู่กันใน EP ที่52แล้วนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าพอเราย้าย station เนาะมา on air กับ Salmon น่ะ
ครับ
สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปจากขายหัวเราะอย่างแน่นอนน่ะก็คือ target
อืม
ออมแอบไปดูคอมเมนต์แอบไปดูคนที่ฟังเราอะค่ะ
อือฮึ
เป็นเด็กหมดเลย <laughs> คือหมายถึงอย่างน้อยก็อาจจะยังเรียนอยู่
<chuckles> อ้าวเหรอ
หรือพ้นช่วงเวลานั้นมาไม่นานมากอันนี้ไม่แน่ใจต้องลองเช็คดูแต่ออ้มดูจาก
โอ
คอมเมนต์เวลาปล่อยคอนเทนต์อะไรแล้วมีคนมาตอบว่าพี่ออมอย่างงั้นอย่างนี้คือเขาเรียกเราพี่หมดเลย
อือฮึ อืม
ก็เลยคิดว่าจะแบบว่าลดอายุเอาใจวัยโจสักหน่อย
อะฮะ
โอ้คำว่าวัยโจก็แก่เหลือเกิน
<clears throat>
โอเคเราจะพูดกันถึงสิ่งที่ มันเป็นเรื่องที่ห้าม ถูกห้าม
อา
โอ้พี่ปีมีแฟนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
โอ้โฮ ปี 5 นู่นน่ะ คือหมอเรียน
โอ้เนี่ย
6 ปีก็เรียนปี 5 ประมาณเนี้ย
ก็ยังมีแฟนในวัยเรียน
อืม
ไม่รู้เด็กยุคนี้เขาจะยังเป็นไหมแต่เราจะมีปัญหาเรื่องอยากมีแฟนตอนเรียนหนังสือ ความรักในวัยเรียน
เออ เออ
พี่ต้องเชียร์ทำไมขนาดนั้น เด็กสมัยนี้มาโดนห้ามอยู่ไหมนะคือใครที่พ่อแม่ไม่ให้มีแฟนมาคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะคะพี่ไม่รู้ว่าพ่อแม่ยุคนี้เขาห้ามหนูไหม
<laughs> อา เออ ๆ พี่อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่าสมัยผมอะโดนห้ามแบบ
แต่ยุค
คือมันเหมือนเป็นสิ่งที่ผิดเลยนะ ที่เราจะมีแฟนอะ
ไม่ได้บอกใครไม่ได้
อืม
เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดแต่ว่า
ๆ อะฮะ
มันมีคำประมาณว่าอย่าริรักในวัยเรียนรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนเลยนะเว้ยคือไม่ได้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เป็นแบบเสียวๆที่เขาพูดกันอ่ะ
อืม อือฮึ
พี่บีก็คือถูกห้าม
คือของพี่คง คือก็ไม่ได้พูดว่าห้าม แต่ว่า คือเรารู้ว่าเขาไม่ชอบอะ มันก็จะรู้ด้วยความรู้สึกได้อะเนาะว่าแบบ เออ เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ยก็ คงเป็นเรื่องที่แบบคุยกับพ่อแม่ไม่ได้แน่ๆ อะไรเงี้ย ถ้าเราจะมีแฟนหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือน มันก็เชิงห้ามไปโดยอัตโนมัติแล้วมั้ง แต่ถามจริงๆ คือถ้าถามว่ามีไหม มีได้ไหม พี่คิดว่าถ้าเราอยากจะมี มันก็มีได้แหละ เออ
เพียงแต่ว่าพี่ก็เริ่มไม่มี
เฮ้ย ไอ้ความว่าจะเลือกหรือไม่เลือกไม่ใช่แค่เราไง
หรือมันไม่ได้เลือก อ๋อ
มันอีกฝั่งหนึ่งด้วย เขาไม่เลือกเรา เราก็ไม่มีแฟนเหมือนกันไง
อันนี้ไม่ได้มาจากพ่อแม่นะคะ
<laughs>
เป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เลือกเราเหมือนกันแล้วก็เลยไม่มีก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ประมาณนั้น <chuckles>
ในมุมของออมก็คือ เป็นเรื่องที่เป็น
ห้ามไหม
ห้ามจะไปเหลือเหรอ
อา
ต่างจังหวัดอีกอะไรอีกลูกผู้หญิงอีกแล้วก็
อะฮะ
พ่อก็ super strict
คุณพ่อเป็นทหาร
แต่ว่า มาเป็นทหารแต่ว่า
โหดมาก
เหตุผลที่ดิฉันมานั่งตรงนี้ได้เพราะว่าดิฉันไม่สน
อืม
<laughs> คนเรามันก็ต้องเรียนรู้ปะวะอย่างเงี้ย ดื้อเลยดื้อมากไม่สนด้วยก็คือมีก็คือมี
<laughs> เหรอแล้ว แฟนคนแรกตอนมอะไร
16ครับม.4
มสี่อือหือ
yes <laughs> เรียนบ้างไหมก่อนแต่เรียนนะเฮ้ยเราเป็นคนตั้งใจเรียนมากอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่
<chuckles> อ่าฮะ
ว่าก็ว่าไม่เต็มปากอ่ะเพราะเขาจะมีคำอ้างว่า
อ่าฮะ
เสียเรียนนะมีแฟนแล้วมันแบบมันจะไม่โฟกัสกับการเรียนไปดูเกรดดิฉัน
อ่าฮะ ใช่
บอกเลยว่านี่คือเหตุผลที่พ่อแม่ว่าอะไรไม่ได้
4.00
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ถ้าเกิดไม่มีฟิสิกส์อาจจะเก่งกว่านี้เองแต่ว่าก็เป็นคนเต็มที่ใช้คำว่าเต็มที่ทุกอย่างละกันมีแฟนก็เต็มที่
อือฮึ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงมันคือวัยที่ได้เรียนรู้เนาะแต่ก็หลักๆคือ base เป็นคนรักตัวเองครับดังนั้นมันก็จะไม่ทำให้อะไรมารบกวนเส้นทางชีวิตข้างหน้าใช้คำนี้ดีกว่า
อืม อืม
แต่ก็เข้าใจว่าเด็กทุกคนมันก็เข้มอ่อนต่างกันเนาะมันเป็น character ด้วยครับ
อ๋อดีจัง อืม ครับ
ทีนี้
ก็
แต่เรื่องไม่ยอมไม่กลัวลูกไม่โฟกัสก็เป็นเหตุเป็นผลของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะพี่คือมองในมุมเขาก็เข้าใจได้
ใช่ ใช่ๆแล้วก็พี่ว่าหลายหลายคนน่ะพ่อแม่หลายคนน่ะก็กลัวแบบกลัวลูกอกหัก คือไม่ไอตอนช่วงมีแฟนอาจจะไม่ได้กลัวมากนะแต่กลัวแบบลูกอกหักลูกผิดหวังจนแบบ จะเป็นจะตายไม่เรียนหนังสือหรือบางคนแบบโอเคมันก็มีข่าวแบบเออแบบผูกคอตายเพราะว่าแบบ ผิดหวังกับความรักหรืออะไรเงี้ยคือพ่อแม่เขาก็จะกลัว ว่าเฮ้ยถ้าแบบไปมีความรักอะ เดี๋ยวแบบชีวิตมันจะพังหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบเฮ้ยคุณรอโตก่อนได้ไหม ให้เรียนแบบเขา
ไปเสียการเสียงานแทน
<chuckles>
<laughs> แบบว่าเป็นช่วงชีวิตที่โตกว่านี้ถึงวัยมีได้อะไรเงี้ยเนาะ
อา เหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรอะ วัยวุฒิคุณวุฒิ เตรียมให้พร้อมแล้วแล้วค่อยไปมีความรักแล้วก็พอถึงตอนนั้นก็อาจจะเข้าใจว่าอาจจะแบบสามารถจัดการ
แข็งแรงขึ้นอะไรอะไรขึ้น
อ่า จัดการได้มากขึ้น
ถ่ายมือไปที่เพื่อนเราที่มีทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิและไม่มีแฟน
อือฮึ <laughs>
เวลามันล่วงเลยนะ ทีนี้พี่ปีไม่ได้แค่พูดว่ะพี่ปีมีงานวิจัยมาบอกให้เด็กๆปริ้นใส่กระดาษเอาไปบอกพ่อแม่
เออ อือฮึ
<laughs> ว่าหนูมีได้พี่อะไรอย่างงี้มีได้แม่
เออ
มันยังไงพี่
ซึ่ง ก็คือไปอ่านมาดูมันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยมันมี paper ที่ชื่อว่า whatever does not kill us คือมันประมาณเหมือนเพลงอ่ะไอ้ what doesn't
ถ้ามันฆ่าเราไม่ได้มันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นได้แค่นั้น
อ่า ใช่ what doesn't kill you makes you stronger ก็คือ
อืม
งานวิจัยนี้คือบอกว่าเนี่ยคือเดิมทีเราจะเชื่อกันว่าไอเหตุการณ์ร้ายๆอ่ะที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะที่มันจะทำให้เกิด
อืม
trauma แบบเช่นแบบคนรักตายหย่าร้างแบบ เรื่องที่มันรุนแรงรุนแรงทั้งหลายใช่
อกหักก็ได้
ถ้าเราเจอปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ ชีวิตแบบ fail เกิดแบบซึมเศร้าเครียดอะไรเงี้ยหรือฆ่าตัวตายไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ซะทีเดียว
อืม
คือเขาลองไปวิจัยในคน 2,000 คนที่อเมริกาก็ไปถามแต่ละคนว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์ ร้ายๆมามากน้อยเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยไอเหตุการณ์ร้ายๆก็อย่างเช่นนะครับตังหมดถังแตก หย่าร้างคนรักในครอบครัวตายประสบอุบัติเหตุทางธรรมชาติเช่นไฟไหม้น้ำท่วมถูกทำร้ายร่างกายหรือทางเพศอะไรเงี้ยซึ่ง เขาก็สัมภาษณ์คนก็ตอบว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะ เกิดเจอเรื่องพวกนี้ประมาณสัก8ครั้งหมายถึงว่าในชีวิตของเขาอะเนาะ
อืม
มีคนประมาณ 8% บอกว่าไม่เคยมีเลยแล้วคนที่ตอบว่ามีมากสุดนี่คือ8แบบมันสูงมากเลยนะคือ71ครั้ง <laughs> คือแบบ
โอ้โห ก็คือสมมติอายุ30ปีก็ปีละ2ครั้งประมาณ
<laughs> ประมาณนั้น
โอ้เยอะเหมือนกันเนอะ
จากนั้นก็ ติดตามต่อไปอีก4ปีปรากฏว่าคนที่ ที่ทำเราเขาไปดูว่าเอ๊ะไอสุขภาพร่างกายจิตใจ ของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับคนที่ตอบอันเนี้ยน้องออมคิดว่าไง สมมุติว่าดูจากวิจัยนี้คนที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆน้อย จะสุขภาพจิตดี หรือว่า
เรามองว่าอาจจะไม่ต่างกันเลยด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
เป็นอาจจะเป็นเพราะออมแบบว่า ออมก็ไม่ใช่คนที่ไม่เจออะไรเลยไงอันนี้คือในประสบการณ์ของออมออมมองว่า จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำอ่ะที่จะเสียใจง่าย
อืม
เพราะ 71ครั้งเนี่ยน่าจะไม่พี่ลองคิดภาพคนที่โดนอย่างนี้มา71ครั้งไม่มีอะไรเอามันลงแล้วโลกเนี้ย
อืม
ถ้ายังอยู่ได้อ่ะเขาก็อาจจะทำไมอ่ะมาดิแล้วอ่ะใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นปะ
<laughs> ใช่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  ก็คือผลออกมาเนี่ยมันเป็นกราฟรูปตัว U ก็คือคนที่ประสบ เหตุการณ์แบบน้อยๆประสบเหตุการณ์ร้ายๆน้อยๆเนี่ยนะครับจะมีสุขภาพจิตที่แย่กว่า
อ๋อผิดหวังง่ายไงค่ะ
แล้วก็ ในขณะที่คนที่แบบเจอเหตุการณ์ร้ายๆระดับกลางๆเนี่ยคือแบบไม่มากไปไม่น้อยไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีสุขภาพจิตดีที่สุดความสุขมากที่สุด แล้วตัวเลขก็จะวกกลับขึ้นมาอีกครั้งเวลาที่ ตอนสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆแบบเยอะมากๆเนี่ย
ไอ้ที่71 คนเนี่ยเนาะ
ตัวเลขก็ ตัวเลขก็จะกลับมาแย่ลงเฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าคนที่ได้71ครั้งไม่ใช่คนที่สุขภาพจิตแย่ที่สุดนะ
71 ครั้ง อ่ะ
เพียงแต่ว่าโดยสถิติแล้ว
คะแนนรวมอ่ะ
นะครับ
พอเอามานั่งนึกว่าใครจะเอามันลงวะ71ครั้ง <laughs>
คืออย่างนี้เขาเล่าประมาณว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคือเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยคำถามมันคือจำเนาะก็คือเราจำมันได้ไหมหรือเราจำมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือคนที่อาจจะอธิบายว่าคือคนที่แบบ71ครั้งอ่ะคือคนที่แบบเฮ้ยคุณมานั่งจำเลยเหรอว่าแบบได้ถึง71ครั้งอาจจะแบบ
อืม
ต้องหมกมุ่นพอสมควรเหมือนกันนะถึงจะแบบ
จริงก็จริง
ก็อาจจะทำให้สุขภาพจิตเขาไม่ค่อยดีก็ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม
ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ตัววิจัยอันนี้
งานวิจัย
มันบอกนะครับผม
ก็ไม่ได้แปลว่าเจ็บแล้วจะเป็นจะตายจะอยู่ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ก็แปลว่าคือเขามีวิจัยต่ออันนี้ด้วยก็คือเขาบอกว่าคนเนี่ยแบบประมาณแบบ70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เป็นแบบพวกคนอิสราเอลเนี่ยเขาเจอสงครามเยอะใช่ไหม คือพวกเนี้ย
ใช่
เวลาเขาเจอสงครามเขาคือแบบโหเพื่อนตายพี่น้องตายพ่อแม่ตายหรืออะไรเงี้ย
สูญเสียตลอดเวลาอืม
เขาบอกว่าคนพวกเนี้ยมา70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกว่า จากเหตุการณ์พวกเนี้ยมันทำให้เขาแบบเติบโตขึ้นอ่ะ แล้วเวลาที่เขา
อื ม
เจอเหตุการณ์แบบร้ายๆอีกอ่ะเขาก็คิดถึงอดีตว่าแบบเฮ้ยฉันเคยผ่านเรื่องพวกนี้มานี่หว่า
อืม อืม
แล้วพอแบบพอคิดถึงอดีตปุ๊บก็เฮ้ยครั้งนี้เมื่อก่อนฉันเคยผ่านไปได้ครั้งนี้ฉันก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกันเป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้เขาอ่ะก้าวข้ามไอ้ความเครียดความกังวลที่เกิดจากเหตุการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นต่อไปได้อะไรเงี้ย
แล้วก็รับมือได้ดีขึ้นไปด้วยอืม
อันนี้คือ ถูกต้อง คือจริงๆจะต้องบอกว่าในทางจิตวิทยาเนาะในทางจิตแพทย์เลยเนี่ย มันก็จะมีคำว่า post traumatic stress disorder ก็คือ PTSD
อ่าอืมอืมอันนี้ก็เคยได้ยินอืม
คืออาการนี่มันเป็นโรคอย่างนึงเวลาแบบเช่นเกิดสึนามิไฟไหม้น้ำท่วมอะไรเงี้ยคือจะเห็นว่าเคยเขาไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยแล้วแบบเกิดสึนามิเสร็จชาวบ้านแบบอยู่ใกล้ทะเลไม่ได้เลยคือแบบรู้สึกกลัวอะไรเงี้ยก็คือ
แพนิคไปเลย
พอไปเห็นเหตุการณ์แบบที่มัน relate กับเหตุการณ์เก่าๆอ่ะ ที่เคยเกิดขึ้นร้ายๆเนี่ยมันทำให้เขาแบบอยู่ไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่โรคที่มีอยู่ในทางการแพทย์จริง
อืม
ไอ้ paper เนี้ยเขาพูดถึงอีกอันนึงก็คือ
อืม
post traumatic growth ก็คือการเติบโตหลังจากที่ เกิดเหตุการณ์ร้ายๆคือมันไม่ใช่เกิดแค่ว่าจะแบบคุณจะแบบ อกสั่นขวัญแขวนอย่างเดียวนะ คุณสามารถที่จะเติบโตจากเหตุการณ์ร้ายๆได้เช่นกัน
อันนี้ชวนให้นึกถึงหนังเรื่องนึงค่ะมันชื่อว่า Goodbye Christopher Robin
เอามันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้
มันคือGoodbye Christopher Robin เนี่ยพูดถึงคุณพ่อคือคุณพ่อคนหนึ่งคือในยุคที่อังกฤษมันมีแต่สงคราม เนาะ คุณตัวละครหลักเนี่ยคือคริสโตเฟอร์โรบินเป็นลูกชายเขา
มันคือหมีภูไหม
เขียนวินนี่เดอะ Yes เขาเขียนหมีภูขึ้นมาใช่คุณพ่อคนนี้คือยุคนั้นนะคุณไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณก็ต้องไปทำสงครามถูกไหมฮะ
ใช่ไหม
คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นโรคนี้คือเอาแค่ได้ยินเสียงอะไรตกบนพื้นตุ๊บนี่เขาหมอบเลย
อือหือ
แล้วนักเขียนกับการเป็นทหารมัน
อืม
contrast กันแบบ เขาไม่สามารถทำงานได้เลยค่ะแล้วก็
อะฮะ
แต่ finally สิ่งที่เยียวยาเขาก็คือลูก
อ๋อเหรอ
จินตนาการของลูกใช่เขาสร้างวินนี่เดอะพูขึ้นมาจากความคิดของลูกเขา ช่วงเวลาที่เขาได้เยียวยาคือช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลูก
อืม อืม
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าโรคนี้หายได้ไม่พอมันก็มีสเกลที่เล็กกว่านั้นได้ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแล้วจะแบบจะเป็นจะตายต้องแบบว่าไม่หายซะทีเดียวแล้วก็มีไปถึงสเกลรุนแรงอย่างที่พี่ปีบอกว่าทั้งที่เป็นคนทะเลอยู่กับทะเลมาทั้งชีวิตเจอสึนามิแบบเดียวเห็นน้ำไม่ได้เลยเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอะค่ะต้องมองว่าสึนามิและสงครามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะชินได้
อือฮึ
มันชินไม่ได้หรอกพี่ถูกไหมคะมันรุนแรงระดับแบบโอ้โหเลยแต่คนอิสราเอลเขาบอกว่าเขาก็ชินว่ะใช่ป่ะที่พี่บอกเขาก็เรียนรู้จากมันได้
ครับ อืม จริง จริง
อกหักมันเล็กมากเลยอะพูดแค่เนี้ยคือมัน มันไม่ใช่ว่าคุณเคยไปหนีระเบิดในสงครามมา
เออเออ
มันก็แค่คนคนนึงไม่รักเราเองนะนั่นน่ะสิ
อะฮะ เออคนอิสราเอลคงแบบว่าเฮ้ยอกหักเหรอ แม่งเมื่อก่อนกูโดนระเบิดว่ะอะไรเงี้ย
กูจะได้เจอเขาไหมหรือเปล่าไม่รู้เลยพรุ่งนี้กูจะได้กลับบ้านมานอนไหม
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย อา
ยอมให้ตัวเองเผชิญกับมันบ้าง ดังนั้นก็นั่นเลยคือ support เลยไปลูก <laughs> ปล่อย
<chuckles> เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันการที่เราเจอเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยหรือการอกหักอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเจอเหตุการณ์ร้ายๆอย่างหนึ่งจริงๆมันก็เป็นการพัฒนาตัวเราเองนะครับเนาะหมายถึงว่าทำให้อนาคตที่เราอาจจะไปเจอคนอื่นแล้วเราก็อาจจะเข้มแข็งขึ้นคือผมว่าไม่รู้เป็นเปล่าอย่างผมเองอะผมรู้สึกว่าเออทุกครั้งที่เราเลิกกับแฟนนะ
อืม
เราเก่งขึ้นกว่าเดิมนะหมายถึงว่า
อืม
เราอาจจะใช้เวลาน้อยลงในการแบบฟูมฟายทุรนทุรายเราอาจจะเรียนรู้อะไรได้มากขึ้นหรือเรารู้ว่าเออเฮ้ยแฟนคนต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบจัดการความสัมพันธ์ยังไงดีเพื่อให้มันแบบเออราบรื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม
ทุกครั้งที่อกหักออมว่าออมรู้จักตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
ใช้คำว่าเลิกกับเขาดีกว่าพูดอกหักก็ไม่ 100% บางทีก็เป็นคนบอกเลิกเขาพูดยาก
<chuckles> อะฮะ
แต่ว่าเราได้เรียนรู้ แล้วพอ
ครับ
มันทำให้หนึ่งรู้จักตัวเองรอบหน้าเลือกได้ดีขึ้น
อือฮึ
manage ได้ดีขึ้น
อืม
แล้วเรารู้เลยว่าที่เรา recover เร็วมากๆตอนโตเพราะว่าเด็กๆเราเจ็บมาแล้วประมาณนึงอะพี่
อา
การมีแฟนตั้งแต่เด็กมันทำให้เราเรียนรู้ว่ามนุษย์มัน พูดอะไรก็ได้อย่างน้อยที่สุดแล้วก็ เราไม่เพ้อฝันออมใช้คำนี้ดีกว่า มนุษย์มีหลายแบบ
อืม
เพราะว่าถ้าตั้งต้น16ตอนนี้ออม32 16ปีอะพี่เราทำอะไรอย่างนึงมา16ปีเราจะไม่เก่งเหรอ
โอ้โฮ
อย่างน้อยเราก็ต้องรู้ หมายถึงว่าอย่างเอาพี่ปี5พี่อายุเท่าไหร่
<chuckles> อาก็
ปี5
23 23อะ 23
เอาก็ 10ปีอะประสบการณ์กว่า10 ปีอะ
อา อา
โลกนี้มัน ใช่ไหมคนเราทำก๋วยเตี๋ยวมา10ปียังเก่งเลยมัน แล้วมันจะมาเจอตอนโตอ่ะใครมันจะไปรับได้
เออ
น่าสงสารนะคนที่แบบ โอ้มีแต่แม่รักแม่รักครอบครัวแอบมองใครพ่อแม่ก็ไม่ให้ยุ่งปุ๊บไปเจอครั้งแรก21อกหักเลยโอ้โหไปแล้วชีวิต21ยังเร็วเลย
อืม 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 อืมอืมเฮ้ยบางที
โดนเพื่อนที่ทำงานหลอกกินเหล้านอนทำเนี่ยมันไม่ได้ไงมันต้องเรียนรู้อะครับ
อา อา ซึ่งผมว่าเราก็เห็นน่าจะเห็นตัวอย่างคนที่อายุเยอะๆแล้วแบบเพิ่งมีแฟน แบบครั้งแรกอะไรเงี้ยผมว่า
เสียคนของจริงนะเสียคนเลยนะใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
แต่ทีนี้พี่ปีก็มีคำแนะนำมาให้ในเคสว่าพ่อแม่บางคนอาจจะฉันไม่อยากเห็นลูกฉันเจ็บฉันประคบประหงมตาหนูของฉันมา
อะฮะ อะฮะ <chuckles>
อย่างงี้ ทำยังไงดีอะเราก็แต่จริงๆอะอันเนี้ยอยากให้น้องๆอะเข้าใจว่ามองในมุมว่าเรารักอะไรมากๆอะเนาะ เรารักไม่ว่าเราจะทะเลาะกับลูกเรายังไงวันละกี่ครั้งอะครับการปล่อยให้เขาไปถูกคนอื่นทำร้ายมันเจ็บปวดนะลูกสำหรับพ่อแม่อะ
อา อืม
หกล้มเขายังไม่อยากเขาไม่อยากให้เราล้มเลยด้วยซ้ำอะ
ใช่แบบ
แต่นี่มาโดนคนโอ้
หม้อ ทำให้คนอื่นเจ็บเขาทรมานมากประมาณนี้
ใช่ ใครมาทำลูกเราได้ยังไงประมาณนี้ค่ะทีนี้จะให้พ่อแม่ทำใจยังไง
อะฮะ
หรือสอนลูกยังไง
เรามีเคล็ดลับสำหรับเวลาสอนลูกตอนที่อกหักมาให้ด้วยหรือว่าใครที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เอาไปใช้เอาไปใช้
นะครับ
<chuckles> ลองดู
อะฮะ อะฮะ
มันคือ
เขาบอกว่า ให้ลองใช้เวลาวันละสัก2นาทีแค่2นาทีพอนะไม่ต้องเยอะกว่านั้นคิดถึงเหตุการณ์ร้ายๆเช่นว่าเฮ้ยมันฉันอกหักว่ะฉันแบบเขาเลิกกับฉันเขาทิ้งฉันไปนู่นนี่นั่นอะไรเนาะว่ามันทำให้ ได้มอบอะไรโอกาสอะไรให้เรา มันได้สอนอะไรเรา มันทำให้เราแกร่งขึ้นได้ยังไง แล้วก็ลองคิดถึงผลลัพธ์ในแง่ดีที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น เราอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคนอื่นอาจจะดีมากขึ้นหรือเปล่าเนาะ ลองคิดดูว่าแบบของเหล่านี้มันส่งผลดียังไงต่อความรู้สึกของคุณ แล้วก็สุขภาพร่างกาย ของคุณเอง นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ทำไอ้พวกแบบฝึกหัดเนี้ย เราจะรู้สึกแบบประหลาดอะ คือมันเหมือนว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยฉันเลิกกับแฟนมันแบบไม่เห็นมีข้อดีอะไรเลยอะทำไมเราต้องมาคิดถึงว่ามันจะมีข้อดีอะไรด้วยวะอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าให้ลองทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าแบบฝึกหัดเนี้ยเขาไม่ได้ใช้แค่กับคนที่อกหัก แต่เขาใช้กับ คนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างเงี้ย ซึ่ง มันหนักกว่าอกหักเยอะนะ
ใช่ใช่ก็จะประมาณคนอิสราเอลที่ได้พูดไป
ซึ่ง <chuckles>
<chuckles> อกหักเรื่องเล็กเลยนะ
คือมันเหมือนแบบ ใช่ และคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกว่าการที่ได้คิดอะไรแบบเนี้ย ทำให้เขาอะรู้สึกกับตัวเองอะดีขึ้นกว่าเดิม
ก็จริง
ประมาณนั้น
ทีนี้ จริงๆอ่ะออมพยายามคิดถึง เทคนิคในการ recover ว่าอะไรยังไง ออมไม่มีลูกแต่ออมมีน้องชายเนาะ
อือฮึ อือฮึ
มันคือที่ออมกล้าพูดว่ามันเจ็บปวดนะเว้ยที่เห็นคนที่เรารักเผชิญอะไรแบบเนี้ยโดยที่
อืม
แล้วบางทีเรารู้ด้วยนะเราก็รู้นะว่าผู้หญิงคนนี้จะทำร้ายเขาชัวร์ๆแต่พูดไม่ได้หรอกไม่ควรพูด
อืม อืม
ถ้าไม่ถึงกับขั้นมาทำให้ลูกเราจะเป็นจะตายมาทำให้คนของเราเสียหายถึงชีวิตเราต้องปล่อย
อืมอืมอืม
เอาว่ามนุษย์มันไม่ได้เรียนรู้ด้วยการฟังอย่างเดียวอะครับ ถ้าเขาเจ็บสักครั้งนึงเขาจะรู้เลย
อืม
ว่าเจอคนแบบนี้นะเดินเกมแบบนี้ไม่ได้ แต่ถ้าพ่อแม่ไปสอนซะแล้วเนี่ยมันก็คือ
อืม
ไม่เรียนรู้ว่าสิ่งนี้ร้อนเขาก็จะจับอีก
อืมอืม
ต้องให้เขาเจ็บสักครั้งแต่ว่าไม่ได้ไปบังคับให้เขาเจ็บนะ มันเป็นการเป็นส่วนของการเรียนรู้แล้วอย่างนึงที่ผู้ใหญ่น่าจะเป็นคือพยายามถาม
อืม อืม ครับ
พยายามไปวุ่นวายกับเขา เป็นยังไงโอเคไหมเด็กผู้ชายไม่มีใครชอบหรอกทุกคนอยาก
อา
act tough เราอยากจะเจ็บของเราคนเดียวอะเรา
อะฮะ
เพราะว่าพอคนเจ็บมันผิดหวังอยู่แล้วเนาะการเล่าให้คนอื่นฟังก็คือการเล่าให้ตัวเองฟังด้วยบางที
อาๆอา
เขาก็ไม่อาจจะไม่อยากฟังก็ได้ออมว่าให้ใช้วิธีถ้าเขาต้องการอะไรอยู่
อืม อืม
นั่งเล่นเกมกับมันไปมันอาจจะหามันก็อาจจะอยากตีดอทอาจจะอยาก
อืม
นั่งดูบอลก็อยู่กับมันไปให้รู้ว่าเขาไม่รักเรารัก
อือฮึ อืม
คนอื่นไม่รักไม่เป็นไรพ่อแม่อยู่พี่อยู่
อืม อืมใช่
ไม่มีปัญหาเว้ย แต่อย่านะคุณแม่อย่านะ
ผมว่า
<laughs> คุณแม่อย่าไปแบบโอเคไหม
<chuckles>
no even เด็กผู้หญิงก็ไม่อยากฟังนะคะ
<chuckles> อะฮะ
คือคิดว่าพี่สาวน้องสาวได้
อา
เขาพูดอยู่แล้วแหละเผื่อๆเขาร้องไห้เราฟังด้วยแต่พ่อแม่เนี่ยอาจจะต้อง
อะฮะ
step ไปนิดนึง
อืม
ให้รู้ว่าเขาโดนหลอกวันนี้แล้วยังไม่เสียหายอะไรมากดีกว่าเขาไปโดนหลอกในอนาคตขอให้รู้เลยว่าเป็นส่วนหนึ่งใช่
ผม อืม จริง อืม
อันนี้อย่างนึงที่อยากจะเพิ่มที่พี่ปีอาจจะไม่ได้พูดตั้งแต่แรกเนาะนอกจากกลัวลูกเสียใจแล้วอะค่ะมันมีพอยเรื่องการท้องก่อนแต่ง
ครับผม อา
ที่หนักหนามากในสังคมนี้แบบโอ้ว่าจะท้องก่อนแต่งเนี่ยว่าจะเรียนไม่จบ
อา ทำไงดีอันนี้
เราบอกเลยว่าการจะรอให้ลูกไป อกหักครั้งแรกตอน30เนี่ย
อืม
ท้องปุบปับขึ้นมา ถ้าเขาไม่ได้เรียนรู้ว่ามนุษย์มันต้อง balance ความต้องการนะ
อือฮึ
ตั้งแต่เด็กเขาจะพลาดอย่างนั้นตอนโตได้ไม่ว่าคุณจะประคบประหงมแค่ไหน
อืม อืม อืม
มันเป็น topic การรู้จักคน เลย
อืมอืม
และรักตัวเองถ้าเด็กคนนี้สตาร์ทมีเพศสัมพันธ์ตอน16แต่เขาใช้ถุงยางเป็น
อืม อืม
เขาใช้ยาคุมกำเนิดเป็น
อา
ยังไงเขาก็จะไม่มีทางพลาดยังไงเขาก็จะไม่มีทางเกิดปัญหานี้แน่นอนแต่
อืม
ถ้าเขาถูกปิดถูกกดทำให้เรื่องนี้เหมือนไม่มีอยู่จริงเลยวันนึงเขาไปเจอเขา
อือฮึ
จะไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จะเจ็บกลับมา
อืม
ถึงตอนนั้น ถ้าเขาไปพลาดตอนอายุเยอะมากๆอะครับคุณอยู่ปกป้องลูกคุณได้ไม่ถึง10 ปีหรอก
ใช่ แล้วพูดจริงพูดถึงเรื่องนี้แล้วคิดถึงแบบครูแบบในเมืองไทยที่แบบส่วนใหญ่ก็แบบไม่กล้าสอนอะไรพวกนี้แล้วก็แบบปล่อยให้เด็กเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
น่ากลัวมากอันตรายมากแล้วครูอ่ะตาหน้าเด็กด้วยซึ่งไม่ถูก
อืมๆใช่
ออมคิดว่ามันคือเราเคยพูดกันไปใน topic คนจะนอกใจคนอะเรื่อง hot state cold state ที่เรา balance อารมณ์ทางเพศไม่ได้อะครับ
อือฮึ
เด็กก็ต้องฝึกเหมือนกันเด็กมัน hot ของมันอยู่แล้วแหละด้วยวัยเนาะมันเป็นวัยเจริญพันธุ์
อืม อือฮึ
ให้มันได้บริหารสิให้มันรู้ว่าโอเคเท่าไหร่ถึงพอ
อืม
แล้วคุณลองคิดกับการสมมติถ้าบ้านคุณดูหนังโป๊ได้แบบ freely อะ
อะฮะ
คุณจะรู้สึกว่าเซ็กซี่อยู่ปะ
อะฮะ อาก็เฉย
ถ้าพ่อแม่เรามองว่าอ๋อวันนี้มันพาผู้หญิงมา
ๆอา
โอเคมีถุงยางอยู่ในตู้ยา just in case
อาๆๆอะฮะ
ไม่ต้องห่วงนี่ใช่ไหม เว้นแต่พ่อแม่เขาจะมาทุบบ้านเราวันนี้อีกเรื่องนึง แต่ว่าถ้าลูกเรารู้ว่าอ่ะ5
<laughs>
ทุ่มมันเอาแล้วลูกกูเข้าห้องแล้วเงี้ย
อา
up to ดิเด็กๆเราก็ทำอ่ะทำไมเราต้องไปรังเกียจสิ่งนั้นน่ะใช่ไหม
อะฮะ
ก็ปล่อยเลยแล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าถูกบีบหมกมุ่นจะต้องไปทำจะเป็นจะตายตอนโตมันเป็นธรรมชาติอ่ะเขาก็จะมองมาเป็นธรรมชาติ
อือฮึ อืม ใช่ๆใช่
พอถึงเวลามันต้องหาเงินมากๆมันก็เลิกคิดไปเองมัน
แล้วพอ เอ่อ
ได้หมดอะครับ
พอมันเหมือนโดนบังคับมันก็จะยิ่งแบบหนีอะเนาะประมาณนี้
ใช่ ทำให้ลูกรู้จักบริหาร
ครับ
hot state cold state ด้วยการแบบ ก็มีไปเลยลูกตามธรรมชาติแต่ก็อ่ะถ้าเรื่องเรียนเนี่ยขอ
อืม
เอาว่าคำที่คลาสสิกที่แบบ make sense ที่สุดคือได้แต่อย่าให้เสียการเรียนเพราะมันสำคัญกับคุณ
อือฮึอืม
รักคนอื่นได้แต่สัญญากับแม่ว่าจะรักตัวเองที่สุด
โอ้โฮเฮ้ยเป็นคำพูดที่ดีนะ
แล้วแม่ไม่กลัวแล้วแม่ไม่กลัวอะไรเลยลูกไม่ต้องรักแม่ด้วยนะรักตัวเอง
อืม อะฮะ
รักเขามากๆสมมติวันนี้ไม่เรียนเลยเอาอะไรเลี้ยงเขา
อื
เอาอะไรกิน
มๆๆอืม
รักเขามากๆเลยสมมติวันนี้ท้อง เอาอะไรเลี้ยงลูก
อืม
จะทำยังไงต่อรักตัวเองสนุกได้แต่ว่าตัวหนูสำคัญที่สุด
อือๆ อืม
เราคิดว่าถ้าเราเป็นแม่เราจะทำแบบนี้แล้วก็ลอง balance ดูแล้วกันเนาะเราว่าพ่อแม่ยุคนี้คุยได้ว่ะเขาบางคนเขาก็เข้าใจนะเปิดใจแล้วก็เด็กๆก็อย่างน้อยก็อยากให้รู้ว่าเขาห่วงได้สิเขารักเธอมากกว่าคนอื่นอะ
อือฮึ
แต่ว่าการแสดงออกหรืออะไรอะไรเราก็ไม่อยากจะเชียร์เนาะพ่อแม่ทุกคนรักลูกมันก็ไม่ใช่
อืม
wording นั้นเสมอไปแต่ก็ ให้รักตัวเองแล้วก็มองว่าส่วนหนึ่งของการเรียนรู้มันต้องเจ็บ
ครับนะรักได้เจ็บเป็น นะครับ
ใช่ไม่รักก็เจ็บไม่เป็นจริงๆอกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะโบราณเขาพูดมาตั้งนานแล้ว
อืม <laughs>
พิธีกรก็พูดได้เพราะว่าก็เจ็บ แล้วก็รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ อาโอเค
ดังนั้นกลับจะจบจากเรียนออนไลน์รอบนี้นะ
<laughs>
ก็อย่าให้พลาด <laughs> ถือว่าได้บอกได้สอนกันไปแล้วนะอย่าให้แบบอย่ามาโตเป็นคนรักที่ toxic ตอนโตเพราะว่าไม่เคยรักใครเลยนะ
ครับอะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ถ้าแม่ไม่เชื่อให้บอกเลยว่าพิธีกรคนหนึ่งเป็นหมอ
<laughs>
เออโอเค
โอเคครับ
ค่ะ ดู parenting มากเลยช่วงนี้เนาะโอเคพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะขอบคุณพี่ปีและทุกคนมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ